สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาทานมะม่วงนะคะ มะม่วงได้มะม่วงมาเนาะ มะม่วงมาแล้วก็มีฝรั่งมาด้วยเนาะ แกเปรี้ยวเปรี้ยวก็กินฝรั่ง แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกเกลือ น้ำพริกเกลือเนาะ เดี๋ยวเอามะม่วงก่อนละกันเนาะ มะม่วงก่อน อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย เหี่ยวนี่แหละค่ะ เหี่ยวนะ มาจิ้มน้ำพริกเกลือกัน อืม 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 พอได้ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว เหี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยเปรี้ยวดีค่ะ บ้านแม่อิ๋วฝนเหมือนจะตกแล้วนะคะเนี่ย เหมือนฝนจะตกเอาอันเหี่ยวดีกว่า อืม ฟันไม่ค่อยได้กับของเปรี้ยวๆแล้วค่ะ ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง อืม ถ้าแบบทานดิบนะคะ มะม่วงที่ทานดิบแล้วแบบไม่ค่อยเปรี้ยวคือมะม่วงหัวช้างนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้อีกนิดนึง ของเปรี้ยวไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า อายุเยอะแล้วเนาะ ทานเยอะก็จะเป็นไงคะ จะเสียวฟัน ค่ะ วันนี้ก็ แม่อิ๋วพามาทาน มะม่วงกับฝรั่งนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ